เนื่องจากสถานการณ์โควิด
โอ้โห สุดยอดนะโคตรอร่อยบอกเลย
ในตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรทำก็เลยจะมาชิมมาม่า มาม่าปะไม่ใช่มาม่าหรอกอะไรสักอย่างเป็นมาม่าหมี่อ่ะ
มาม่าเนี่ยจะเป็นผู้หญิง แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นพวก พวกอะไรพวกอะไร เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องมาม่าต่อดีกว่า
มันเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชนิดหนึ่ง ชื่อว่า แดบัก Ghost Pepper Spicy Chicken Dry Black Noodle
ขอ accent ดีกว่านี้ได้ไหม
ได้แค่นี้แหละ
อ๋อมันสุดๆอ่ะ
มันเป็นราเมงกึ่งสำเร็จรูปแบบแห้งเส้นดำรสไก่เผ็ด
ราเมง
ที่ตอนนี้เป็น rare item แล้วก็หายากหาเย็น แล้วเราก็เพิ่งจะมีเวลามาชิมวันนี้ แล้วเราก็จะไปชิมกัน
ครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยกินเผ็ดเก่งมาก ก็ผมไม่น่าจะมีปัญหาอยู่แล้วนะ
สุดยอด
นี่นะคน แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการทำราเมง
ที่ยากมาก
ยังไงฮะ ยังไง ราเมงเนี่ยเป็นผู้ชายนะเว้ย แต่ถ้าผู้หญิงจะเป็นราวูเมง ไม่ต้องชมอะ
แล้วก็
ไม่ต้องชม ดูดู นี่คือการต้มน้ำนะทุกคน เนี่ยมันยากมาก
สุดๆ แล้วก็รอน้องเขาสักสี่นาที เรามาดูกัน
นี่นะฮะ
นี่เราก็ครบสี่นาทีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเอาน้ำออก ในเมื่ออยู่ในครัวเราก็ต้องใช้อุปกรณ์ให้มันแบบว่าครบๆ เราจะมาแบบ
ใคร เดี๋ยวก็ให้ เดี๋ยวก็ให้ ใครล้าง
ล้างเอง
อืม เดี๋ยวผมจะอัดเบื้องหลังไว้นะ ถ้าใช้น้องล้างทุกคนต้องประนามเขานะ
เป็นคนชอบล้างจานค่ะ แล้วเพื่อให้แบบเส้นมัน เราก็ต้องแบบว่าน็อกด้วยน้ำเย็น
เอาน้ำแข็งมา
ประมาณนี้ เย็นแล้วแหละ เสด็จเสด็จเนี่ยพริกมันมีแค่นี้เองจะเผ็ดอะไรเนี่ย มันก็ไม่จำเป็น
คุณควรจะบอกตัวเองว่าผมกินเผ็ดเก่ง
เราต้องแบบ จิ๊บจิ๊บมาบอกเลย
เสียงร้องอะนะ เสียงร้องนกไก่พวกนั้นจิบจิบ
ความเจ้มจนของมัน คิดซะว่าเป็นช็อกโกแลต
ทุกคนดมกลิ่นอะ
หมดปะหมดปะ
ดมกลิ่น
หมดไหม
นี่นี่ก็จะหมดถุงอยู่แล้วจะถามเพื่อ
คือแบบว่าไม่กล้ากับความ คิดว่ามันหมดถุงแล้ว แล้วก็จะมา mix ให้ทั่วๆ ได้กินของมันแล้วใช่ไหม
ฆาตกร สถานที่ถ่ายทำเรียลมากนะฮะ
ที่กินอาม่าไม่ใช่อะไรนะ ไม่มีตังค์ไปกินข้าวแล้ว แล้วก็เพื่อความเป็น สุขอนามัยเราก็จะเอาจานแบ่งสักหน่อย
คือสถานที่ถ่ายทำของเรานี่จองยากมากนะฮะ
เพราะว่า
ดูสีของมันครับทุกคน เมื่อเกิดโควิดเราก็ต้องอยู่บ้านหาอะไรทำแบบนี้นะ ชีวิตเหงาๆของพวกเราสองคน
ชีวิตของคนโสดก็มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
คนถูกทิ้งนะฮะ
หมายถึงคนถ่ายนะ ตอนนี้เราก็ได้ราเมงมาแล้ว
ผมขอถอนคำพูดนะฮะ จริง
ซึ่งก่อนก่อนเราจะชิมมันเราก็แบบ เราก็ต้องแบบให้ยุติธรรมว่าใครจะชิมก่อน ใครจะได้รับรสชาติอันอร่อยอร่อยนี้ก่อน ซึ่งเราทำการ
เฮ้ยเราตกลงกัน เราต้องกินกันเท่าไหร่ กินเท่าไหร่ก็ได้หรือว่า อะไรยังไงฮะ
จะไงดีล่ะ
คำเดียวพอ คำเดียวพอ คนละคำก่อน คนละคำก่อน
เอางี้ ฝังฉุบใครแพ้ก็กินคำหนึ่ง
ได้ได้ได้
เฮ้ยกลัวเข้าตัวเองมากเลย
ใครแพ้กินคำหนึ่งนะ ทุกคนเป็นพยานนะ มา สาม สอง หนึ่ง ไปยิงชุบ
กูว่าแล้ว
ใครเพื่อตัดเยื่อใยนะ
เพื่อสุขอนามัยที่ดีแล้วก็จะมีแบบช้อนกลาง ส้อมกลาง เอาไว้แบบ เออ ไก่กานะคำหนึ่งอ่ะ <coughs> อ้าวมันไม่อยากให้ฉันกินอ่ะ อืมเอ้ย
หวาน
อืม
เปรี้ยวไม่เผ็ด เอานมไหม
อืมทำรังแล้ว เราเล่นสักห้าตาพอนะ
นี่เราจะเป่าแบบนี้ไปเรื่อยๆห้ารอบแล้วฮะ
เอากี่ตา
ห้าพอ ไม่เอาสองก็พอ
สาม
อ่ะ สาม กินแบบนี้มันธรรมดาไปปะ
แล้วทำไงอ่ะ
คนเคยกินมาม่ากับส้มไหม อย่าอย่าเลยส้มเน่าแล้ว
จัดไปเลย คุณจะพูดทำไม
ไม่อยากพูด ดูสีหน้าความอร่อยอะ
คือซึ้งมากไม่มีน้องชายหล่อขนาดนี้ ซึ้ง
ที่เป็นเครื่องดนตรีปะ
มันเถอะ
นั่นมันซึงนะฮะ
มาตาต่อไปค่ะ
วางแผนจะแกล้งน้องไงรู้ไหมเขาพูดอะไรตอนอยู่หลังฉากนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฉันจะกินคำเดียวพอนะให้เธอกินให้หมดเลยคอยดู
ไม่ใช่ <laughs> ซึ้งอะ
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ซึ้งมากนะ
สีหน้าคนจะแกล้งน้องเป็นไงเวรกรรมตามทันนะครับทุกคน ดูไว้แล้วอย่าไปแกล้งคนอื่นนะฮะ
<laughs> ซึ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันน้อยหาคำเมื่อกี้
นั่น น้ำตาไหลแย่อยู่แล้ว
งั้นซึ้งคุณต้องกินเยอะๆ
บอล
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อร่อย
บอลบอลเกินไปเกินไปเกินไป
ผมเพิ่มเพิ่ม
มิตรภาพ กว่า สิบสามสิบสี่ปี
acting ก็รู้
อืมเนี่ยอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
น้ำตาไหล
หน่อยเข้ามา
เอานมไหม
<coughs> ก็ดี คอแห้ง
ผมเทให้ผมเทให้ เราต้องใช้นมเยอะๆนะฮะก็
ซึ้งเข้าไปใหญ่เลย
ทำไมมองน้องด้วยสายตาอย่างนั้นน่ะ หืม น้องอุตส่าห์เทให้ ไม่ร้องดิคุณ
อร่อยจริงๆ ใครหาได้ก็ต้องเก่งนะ อร่อยจนแบบน้ำตาไหลอ่ะ
ทิชชู่ใช้ไปสามแผ่นแล้ว
คือมันแบบ ตื้นตันใจมากทุกคน
ไม่มีการเตรียมอะไรทั้งนั้นนะฮะ ทุกอย่างมาจากความรู้สึกข้างในใจ ใจข้อซ้ายข้อขวาวะ ซ้ายดิ
จะเรียนใส่บินนะ เอาตาสุดท้ายนะคะ
อันเนี้ย ผมก็ดวงดีมาก
เอางี้ดีกว่า
หืม
จับฉลากดีกว่า
เฮ้ยเราต้องไปจบกันดีกว่านะ
จับฉลากดีกว่า
เราจะจับเราจะจับฉลากยังไงครับคุณ
นะ โดย ไปเขียนแป๊บ
มีเลสไน ทุกคนดูไว้นะ ดูเข้าไป แก้วน้ำผม
โอเค เราก็ได้อุปกรณ์
เช็คเช็คสลากก่อนเช็คสลากก่อน
เจ๊
เช็คเช็คก่อนเช็คก่อน
มันมันเชื่อถือ
เช็คเช็คก่อน คุณผู้ชมฮะดูฮะดูฮะสีหน้าเช็คก่อนนะฮะเช็คก่อน
มันเชื่อถือได้
มากติกา
มันจะมีคำว่ากูดลักสองใบ แล้วก็อันนึง อันนึงเขียนผิด ไม่ไม่นับนั้นก็ไม่เอา แล้วก็อีกอันนึงไม่ได้เขียนอะไร คือถ้าได้อันว่ากูดลักอ่ะก็คือ โดน มีกูดลักสองอัน มีฉลากอยู่สี่ใบ <laughs> คุณไม่ไว้ใจผมเลยนะฮะ
G อีกสองใบก็คือไม่โดนใช่ไหมฮะ
ใช่ ถ้าไม่ใช่คำว่ากูดลักก็คือไม่โดน อะไร โอ้โห ไม่ได้สกปรกหรอกระดับนี้ เอ้า คุณจงใจไง คุณอยากให้มันมีตำหนิไง ครบยังเนี่ย
เฮ้ยเราไม่ใช่มันมันลั่นไงคุณ
อ่ะเขย่าด้วย
เป็นคนอ่อนโยน โอ้
ต่อจุดซ่อนเร้น มองก่อนนะ
เปิดพร้อมกัน
โอเคอ่าเอาเนี้ยนะ <coughs> ถ้าได้เหมือนกันนะ
เปิดพร้อมกันสามสองหนึ่ง
เหี้ย ยังไม่ได้เตรียมมันเนี่ยในคนมันแบบเนี้ยดวงมันเหมือนกันนี่
เขาโดนคนเดียวนะอ่ะผมไปละ
ห้อง <laughs> เมื่อกี้โดนเหมือนกัน กูรัก กูรักทั้งคู่ โอเคอย่างไรก็ไม่ได้กินคนเดียวนะ
อ่าเดี๋ยวผมผมกินก่อนผมโชว์เราก็จะนี่นะฮะ
น้อยไปน้อยไป โหคำเดียวเองเนี่ยเท่าที่โดน <laughs> เฮ้ยคำเดียวเองคำเดียวเองหนุ่มน้อยนี่ยังน้อยกว่าที่กินอีกเมื่อกี้ กินพร้อมกันเปล่า หรือกินก่อน
เอาไว้ละ พร้อมกันนะ
คำเดียวไปเลยนะ
เดี๋ยวเพิ่งก่อนนะทุกคนเดี๋ยว
อันนี้ผม acting จริงๆไม่เผ็ด
รอผมเผื่อไว้ก่อนนะเกิดมันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยคุณคุณรับผิดชอบชีวิตผมได้ปะ
คุณได้บอกคนนั้นเถอะ ชีวิตคุณพังเพราะคนนั้นมากกว่าผมอีก
เข้าใจนะ ถ้าเกิดคุณนะไม่ได้รักเขาจริงนะอย่าไปคบกับเขานะฮะอย่าทำตัวแบบนี้นะทุเรศนะ
ช่วงขับควายเดย์
แป๊บนึง
นิดเดียวเองคำเดียวเลยจบ วับเลยอะคำเดียวพอเฮ้ยให้ไม่หมดไม่หมด
ใช่ก็ สามสองหนึ่ง
มือ ไอ้กินให้หมดก่อน เดี๋ยวมันจะเผ็ดใหญ่ ผมว่าผมเล่นชาไปแล้ว
หลบไปฮะ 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 ไอติมหายฮะ กินเผ็ดเก่งมาก กินเผ็ดเก่งมาก กินเผ็ดเก่งมาก
สำหรับการกิน ราเมง แดบักก็คงจบไปแค่นั้น และควรพอแค่นั้น คุณคิดว่ารสชาติเป็นไงคะ
ไม่เลยครับ
คุณช่วยรีวิวรสชาติของมันมาค่ะตั้งแต่สัมผัสแรกยัน
สัมผัสแรก <coughs> สัมผัสแรก <coughs> สัมผัสแรกไปในปากนะครับ คือว่า <coughs> คือว่า สัมผัสแรกไปมันจะเหมือนว่าเป็นขนมอะไรธรรมดาเว้ย มันจะรสเหมือนแบบ เคยกินปาปริก้าใช่ป่ะขนมปาปริก้ามันจะกินเข้าไปมันจะแบบนั้น มันก็เหมือนมาม่าใส่ซอสปาปริก้าอะไรแค่นี้นั่นแหละ กินไปไม่ตอนแรกก็เฉยๆนะรู้สึกว่ามันเผ็ดนิดๆยังไม่มายังไม่มาใช่
ยังไม่มา
สักพักเว้ยพอกินไปสักพักปุ๊บเริ่มเคี้ยวอ่ะ แม่งเริ่มมาแล้ว แม่งเริ่มสัมผัสได้ถึงความแล้วเคี้ยวไปสักพักเหี้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดว่าเผ็ดในปากใช่ป่ะอยากจะอยากจะให้หายเผ็ดเร็วๆกลืนลงคอกลืนลงคอเผ็ดคอ แล้วเผ็ดมากไม่รู้นะผมผมเป็นคนกินเผ็ดไม่เก่งอ่ะ กินเผ็ดเก่งมาก มันก็แล้วแต่คนเว้ยแต่ผมกินเผ็ดไม่เก่งผมก็ว่าเผ็ดสำหรับผมอะสำหรับใครที่กินเผ็ดไม่เก่งผมแนะนำอย่ากิน อย่ากินเลยครับ
นี่คือคำเตือน สำหรับคนที่กินเผ็ดก็ไม่ไหวเหมือนกัน เพราะว่า
ยังไงฮะยังไงขอคำอภิปรายแบบละเอียด
ตอนแรกก็แบบคงแบบเบเบ้แหละ ก็คงคล้ายๆกับไอ้มาม่าเผ็ดเกาหลีที่เมื่อก่อนมันฮิตๆอ่ะ ก็เลยแบบคงชิวๆอ่ะ ก็นั่นแหละ
ชิวๆไหมล่ะ
แรกๆแรกๆกินไปก็ธรรมดา หลังๆมันก็เริ่มแบบน้ำตามา เพราะว่า มันก็เผ็ดเรื่อยๆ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 เหมือน จากน้อยแล้วไปผ่ามากอย่างเงี้ย
แสบลิ้นมาก
และยังซวยซ้ำสองก็คือได้กินสองคำ
บวกอีกหนึ่ง
แล้วซวยอีกซวยอีกหนึ่งก็คือ ไปเช็ดตาแล้วมือเหมือนเปื้อนซอสอะ โคตรแสบแสบตามาก คือเผ็ดได้พอคือแสบไปหมด อย่าไปโดนหน้าโดนตาอะไรค่ะเลย
โอ้ผมน่าจะเสี่ยงไว้ตอนนั้นเขาบอกว่านี่เว้ยเฮ้ยเธอเธอเธอชิมคำเดียวพอเดี๋ยวที่เหลือฉันกินให้หมดเองไม่ต้องห่วง เป็นไงคำแรกก็น้ำตาไหลโอ้โห
ขอกลืนน้ำลาย ไม่ไหว คือคำพูดค่ะ เอาแค่หมดแค่สามสี่คำนั้นก็พอ
เราจบกันแค่นี้นะเราจบกันแค่นี้ ไม่เอาแล้วมาม่า
ไม่ต้องเอามาขายก็ดีแล้วค่ะ
ก็ อย่าเอามาขายเลยครับคือแบบสงสารคนกิน
แต่ถ้าใครอยากลองก็ตามบายแต่ไม่ต้องชวนละ พอ ครั้งเดียวพอเลย
ทำให้ผู้ชายกลายเป็นแต๋วแตกได้เลยนะ ฮะก็วันนี้ก็ใช้เวลาอัด สมมติดำเนินรายการนะห้านาทีนะแก้เผ็ดอยู่ยี่สิบนาที สุดยอดมากคือ
หลังกล้องคือนานมาก
ตอนแรกแม่งเต็มกระปุกตอนนี้แม่งเหลือแค่นี้ไป แล้ว กินไอ้ยันฮีนี่ไปสองขวดแบรนด์ลังนกอีกหนึ่ง มุก
มุกมุกมุก
โอเคนะฮะก็ ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมฮะ ก่อนที่เราจะจากกันไป
ก็ขอบคุณที่เสียเวลามาดู
เราต้องให้สาระเขาหน่อยป่ะช่วงนี้มันช่วงวิกฤตโควิดนะคุณอยากจะฝากอะไรถึงทุกคนนะ
อยู่บ้าน
อย่าออกไปไหนนะฮะ
อืม
ใช้เงินอย่างประหยัด อย่าสั่งมาม่านี่มากินเด็ดขาดกินหาอะไรกินได้อย่ากินมาม่านี่ฮะ
เพราะถ้ากินมาม่า จะเปลืองน้ำเปลืองนม เปลืองของหวาน
คุณก็ต้องออกไปซื้อคุณออกไปซื้อปุ๊บคุณติดโรคติดโรคเดินทางกลับกลับมาบ้านแพร่ระบาดแพร่ไปยังคนในครอบครัวแพร่มาคนในครอบครัวไปซื้อของอีกแพร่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 นี่อยู่เหนือแล้วนะแต่ถ้าอยู่ใต้จะเป็นนราธิวาส ยะลา ครับก็
ต้นเหตุก็คือมาจากอีราเมงนั่นตัวเดียวก็อย่าออกจากบ้าน
ฮะราเมงทำให้
เพราะมันก็หาซื้อไม่ได้หรอกตอนเนี้ย
อืม สอยากพูดยาวเหยียดมากนะทุกคนนะเราขอฮ่าฮ่าก่อนจบมาสักมุกแล้ว ก่อนจบคลิปฮะ
มุกอะไร
โอเคครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เหนื่อยวะ
บาย
สวัสดีครับ ผมสอนนะเดี๋ยวแปะวาร์ปนะฮะ
มิ้ง
เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันฮะ ใครล้าง
ล้างเอง
อืมเดี๋ยวผมจะอัดเบื้องหลังไว้นะถ้าใช้น้องล้างทุกคนต้องประนามเขานะ นี่นะ behind the scene นะฮะ ทำอะไรไว้ก็ต้องรับผิดชอบนะ
ให้ก่อนรับครับพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว
ตัดภาพไปที่ time lapse ฮะ นี่นะ time lapse เสร็จแล้วฮะ time lapse ถ่ายดู professional นะฮะก็ไม่มีวันสั่นเลย จานใบสุดท้ายถูกวางลงแล้วฮะทุกคน